ลุงมันเหมือนอยู่ใต้อาคาร ตรงนี้มันคือ
ใช่ครับใช่ครับ
จุดไหนของวัดครับ
ใต้เมรุนะฮะ
อันนี้เราอยู่ใต้เมรุ
อันนี้คือรอบเมรุ
นี่คือรอบเมรุ
ครับ
โอ้โห
ในส่วนที่เราแห่ศพเราก็จะผ่านตรงนี้ นะฮะ
นั่นแปลว่าอาจจะมีอัฐิธาตุกระดูกอะไรต่างๆ
ถูกต้องครับถูกต้องไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านนะฮะ
โอ้โห ตรงนี้ใช่ไหมครับคุณลุง
ใช่ครับนี่ครับ
นี่ครับ อันนี้คือทับถมกันมา
ถูกต้องครับ
หลายปีถ้ามองไปสีขาวๆที่เห็นเนี่ย คือกระดูกนะครับ
ครับกองกระดูกที่เผาไฟและร่วงลงมา
โอ้โหเยอะมากเลยครับ
จากเมรุนะฮะก็ไม่มีใครกล้าเข้ามานะ
อืม
จริงๆนะแม้กระทั่งกลางวันไม่จำเป็นจริงๆหรือยังไงเขาก็จะต้องมีพวกมาข้าง
อืม นี่อันนี้เป็นอยู่กันต่อหน้าแสงนะลุงแดงอาจจะสว่างแต่ไม่มากแต่เมื่อลองดับไฟครับบรรยากาศที่จะเป็นยังไงให้คุณผู้ชมได้ดูครับ
ครับ